นี่วันนี้ก็ไปได้หน่อมานะครับผมทุกคน นี่ครับ เหลืออยู่หางเดียวนะครับทุกคน ถ้าไม่เอามาก็ ไม่เอาตัวนี้มาก็ไม่พอแกงนะครับเดี๋ยวไอ้หน่อไร่นี่นี่ครับหน่อไร่นะครับผม เอามาหมกพอกินนะครับเพราะว่ามันยาวแล้วนะครับผมเอาไว้ให้มันเป็นแม่พันธุ์ บ้างนะครับ นี่ก็จะทำแกงหน่อกันนะครับทุกคน สำหรับหน่อไร่นี่ต้มเอาไว้กับน้ำพริกนะครับผมทุกคนโอเคครับ ปอกหน่อกันก่อนเลย มาครับพี่น้องครับวันนี้ก็มาแกงหน่อนะครับผมทุกคน แกงหน่อใส่กระดูกหมูนะครับผมนะครับ นี่ครับ กระดูกหมูของเรานะครับ ทุกคน แล้วก็เอาเครื่องปรุงลงก่อนเลยครับผม มาใส่พริกแกงกันเลยครับผม นี่ พริกแกงของเรานะครับ ตำไปเรียบร้อยโคลุกไว้เรียบร้อยนะครับผม นี่ครับ สักล้างลงไป จะได้ของ อย่าให้ขาดน้ำล้างโคกด้วยนะครับ แล้วก็กระดูกหมูนะครับผมลงไปเลย หม้อมันเล็กไปนะเพื่อน ปิดฝาไว้จนกว่าจะสุกนะครับผมแล้วก็อยากปรุงรสอะไรก็ปรุงตามใจชอบนะครับทุกคน เปลี่ยนหม้อแล้วครับทุกคนเพราะว่าหม้อไปเด็กไปนะครับผมเปลี่ยนหม้อก่อนนะครับ ไม่มีที่จะเลือดเลยนะครับผมพอมันเดือดก็ มันมันร้อนออกแล้วก็ไฟดับเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวนี้ก็ ต้องขออภัยด้วยนะครับผมทุกคนมีเสียงรบกวนเยอะมากครับผมที่ผมอยู่คนหลายหลายนะครับคนเยอะมากครับผม มีเสียงเด็กเสียงซักผ้าซักครัวนะครับผมทุกคนเดี๋ยวนี้ก็ผมก็เปลี่ยนหม้อนะครับผมเปลี่ยนหม้อไปแล้วหม้อไปมันไม่เล็กมันมีไม่มีที่จะเลือดนะครับผมพอมันเดือดมันก็ล้วนล้วนลงไปแล้วไฟก็ดับนะครับผมเดี๋ยวเราแกงใส่สะอมนี่ครับทุกคนสะอมสวยๆนะครับปลูกเองกินเองนะครับผม เดี๋ยวมีโอกาสมันน่าจะถ่ายให้ดูนะครับรอบๆบ้านก็มีแต่ของกินนะครับทุกคนเดี๋ยวผมไปใส่สะอมก่อนนะครับผมจะเอาที่แก่ๆมันออกนะครับผม มาแล้วนะครับทุกคนทีนี้ก็เราก็มาใส่ สะอมกันก่อนเลยนะครับผมนี่ครับ สะอมสวยๆปลูกกินเองนะครับผม ปลอดสารพิษนะครับทุกคนลงไปเลยนี่ครับแกงหน่อใส่สะอมหรือว่าใส่ผักละนะครับผมคนเหนือเรียกว่าผักละนะครับผม คนไทย หรือว่าไทยใหญ่ก็เรียกว่าผักหะนะครับทุกคน นะฮะนี่ ดูครับทุกคน ป๊าดโอ้ กลิ่นนี่สุดยอดเลย ก็น่ากินโซนหิวข้าวแล้วนะครับทุกคน นี่ครับผม ใครสนใจกินแกงหนอก็ตามมาเด้อครับ ทุกคนตามมาเด้อครับ อือหือ อื้อหือ สำหรับคลิปนี้ก็ คอนไปเข้าตา ลาไปก่อนเดี๋ยวเด้อนะครับ ประมาณนี้นะครับผมทำแกงหน่อใส่สะอม หรือว่าใส่ผักละนะครับผม ทุกคน ก็เวลาทำกินก็ค่ำๆมืดๆก็จะเห็นคลิปประมาณนี้นะครับผมไปก่อนแล้วนะครับไปกินข้าวแกงหนอก่อนนะครับผมสวัสดีครับ ถ้าชอบคลิปทำกินทำมาหากินก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับทุกคน